ตอนที่ 621 เมื่อคำพูดของเจียงเหลาอานได้จบลงไปแล้ว ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋าของนิกายไร้รูป ก็ได้พยักหน้าพร้อมๆกับคนอื่นๆ ก่อนที่ทุกคนจะพากันระเบิดพลัง เพื่อกดทับออกไปยังทิศทางของหลินเทียนในเวลาเดียวกัน ตาย ตาย ตายไปซะ ผู้อาวุโสใหญ่ของสำนักจินหยางได้ส่งเสียงอย่างดังออกมาด้วยความบ้าคลั่ง ทันใดนั้นเองที่พลังทำลายมหาศาลได้ถาโถมเข้าใส่หลินเทียน เหมือนกับเกี่ยวคลื่นยักษ์ที่ดูน่าสยดสยอง หลินเทียนได้หันหน้ามองกลับไปทางพญานาคเล็กน้อย พญานาคได้พยักหน้าให้กับเขา ก่อนที่จะระเบิดพลังและแรงกดดันของเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเตาออกมา พร้อมทั้งโถมคลื่นพลังสีดำออกไป ข่ายอาคมสังหารและสัตว์อสูรครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋า มันน่ากลัวก็จริง แต่ไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้ ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋าของนิกายไร้รูปได้แต่แสยะยิ้มออกมาอย่างเย็นชา ตอนนี้เองที่พลังทำลายล้างที่ร้ายกาจยิ่งกว่าเก่า ได้ระเบิดออกมาอย่างน่าสะพรึงกลัว หลินเทียนได้หันมองออกไปด้วยสีหน้าที่ราบเรียบและไม่แยแส ก่อนที่ข่ายอาคมสังหารของเขาจะสั่นไหว พร้อมๆกับโบกมือออกไปทำให้ปรากฏภาพก้อนหินบางอย่างขึ้น ก่อนที่พลังฉีโดยรอบจะหนาแน่นขึ้นไปอีกอย่างรวดเร็ว และเผยให้เห็นเป็นกองอัญมณีที่ล้ำค่ามากมาย นั่นมันคริสตัลวิญญาณงั้นหรือ มีอยู่กว่า 500 กิโลเลยนะ นี่เขาต้องการจะทำอะไรกันแน่ กลุ่มคนที่อยู่ด้านนอก ต่างก็พากันแสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไปออกมาอย่างมาก และมันเป็นตอนนี้เองที่จิตสังหารอันเข้มข้นยิ่งกว่าเก่า ได้ระเบิดออกมาอย่างต่อเนื่อง และทำลายแรงกดดันทั้งหมดลง ส่งผลให้คนอื่นๆ ได้แต่แสดงสีหน้าตกตะลึงออกมา ไม่เว้นแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋าของนิกายไร้รูป เพิ่มพลังทำลายของข่ายอาคมสังหารด้วยคริสตัลวิญญาณงั้นหรือ คนคนนี้ได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกดุจดั่งน้ำแข็ง หลินเทียนในตอนนี้ยังคงมีสีหน้าที่ราบเรียบ เพราะว่าตัวของเขาเองได้วางก้อนคริสตัลวิญญาณเอาไว้ ในจุดต่างๆของข่ายอาคมสังหารอนันตกาล และตอนนี้ก็ได้เปิดการทำงานของพวกมันทำให้พลังฉีอันเข้มข้นผสานรวมเข้าด้วยกัน และส่งผลให้พลังทำลายล้างของมันเพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่าตัว เสมือนว่าสามารถทำลายล้างโลกใบนี้ได้อย่างง่ายดาย ทันใดนั้นเองที่ข่ายอาคมสังหารอนันตกาลและการโจมตีของพญานาคสามารถป้องกันการโจมตีทั้งหมดของผู้เชี่ยวชาญจากนิกายไร้รูปสำนักจินหยาง และตระกูลค้นมังกรเอาไว้ได้ทั้งหมด แม้ว่าจะดูสะบักสะบอมก็จริง พลังทำลายของทั้งสองได้อัดเข้าใส่กัน และส่งผลให้คลื่นพลังทำลายล้างทั้งสองได้กระแทกออกไป โดยจะไม่มีใครยอมใคร ทว่ามิติโดยรอบกลับแตกสลายออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ผู้เชี่ยวชาญมากมายที่อยู่รอบนอกของสำนักจินหยาง ต่างก็พากันถอยร่นออกไป หลังจากจะได้เห็นภาพอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ เตรียมการมาดีนักนะ คิดว่าแค่นี้จะต่อกรกับพวกเราได้งั้นหรือ เจียงเหลาอานได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก หลังจากพูดจบแล้วร่างของเขาก็ได้สั่นไหว พร้อมๆกับระเบิดพลังอันหนักหน่วงยิ่งกว่าเก่าออกไปทางหลินเทียนและตัวพญานาคของเขา นี่จึงทำให้การโจมตีประสานของทั้งสองคนเริ่มสั่นไหวไม่หยุดหย่อน และถูกกดดันกลับไปทีละน้อยทีละน้อย ข้าตายไปซะ ผู้อาวุโสใหญ่สำนักจินหยางได้ส่งเสียงออกมา ขณะที่อัดพลังเข้าใส่อาวุธเต๋าขั้นปลายอย่างบ้าคลั่ง และทำให้การโจมตีของหลินเทียนยิ่งถอยร่นออกไปอีก ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋าของนิกายไร้รูปได้ระเบิดพลังออกมาอย่างเต็มที่ จึงทำให้พลังทำลายล้างของเขาหลั่งทะลักออกไปไม่หยุดหย่อน บุ้ม พลังทำลายล้างที่ประสานกันได้ก่อเกิดเป็นม่านพลังสายฟ้าที่ทำลายพื้นที่โดยรอบของสำนักจินหยางไปทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่ก้อนหินหรือว่าป่าไม้ นี่มัน หากว่าผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋ามาด้วย มันจะไม่เปลี่ยนสภาพพื้นที่ทั้งหมดแห่งนี้เลยงั้นหรือ รีบถอยกลับไปเร็ว กลุ่มผู้คนที่อยู่รอบนอก พากันถอยห่างออกไปไกลมากๆ ด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปอีกครั้ง ณ ตอนนี้ผู้คนที่พากันมาที่นี่ล้วนแต่พากันจ้องมองไปทางสำนักจินหยางด้วยร่างกายและขนหัวที่ลุกสู้ มันเป็นเพราะว่าพลังทำลายล้างที่อัดแน่นอยู่ในที่แห่งนี้ มันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก และดูเหมือนว่าหลินเทียนกำลังจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่นะ ที่นี่ไม่มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อประโยชน์ให้กับเขาเลย แถมสำนักจินหยางเองก็ยังมีอาวุธเต๋าขั้นปลาย ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋าของนิกายไร้รูป และผู้ที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดภายใต้เขตแดนเจ้าแห่งเต๋าของตระกูลเจียง อย่างเจียงเหลาอาน และผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์อีกนับร้อยคน เมื่อรวมพลังทั้งหมดเหล่านี้เข้าด้วยกันแล้ว หลินเทียนจะไปต่อกรได้ยังไงกัน ดูเหมือนว่าครั้งนี้เขาได้อนาถแน่ๆ หัวใจของผู้คนมากมายได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน พลังทำลายมหาศาลด้านหน้ายังคงระเบิดออกไปอย่างรุนแรงจากรอบทิศทาง หลินเทียนและพญานาคต่างก็ถอยร่นออกไปโดยใบหน้าที่ซีดลงเรื่อยๆ การโจมตีของทั้งสองคนได้อัดเข้าใส่กันเหมือนกับคลื่นยักษ์ ซึ่งทำให้การโจมตีของหลินเทียนและพญานาคถูกกดดันกลับมาพร้อมๆกับการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม ไอ้ชาติชั่วอวดดีนักนะ คิดว่าวางขายอาคมเอาไว้เยอะ และผนวกเข้ากับขีดกั้นวิญญาณ รวมถึงมีสัตว์อสูรเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋าอยู่ด้วย แล้วเจ้าจะสามารถฆ่าพวกเราได้งั้นหรือ เฮ้อ อวดดีเกินไปแล้ว วันนี้ชะตาของเจ้าขาดแล้วล่ะ เจียงเหลาอานได้พูดต่อ ขณะที่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่เหมือนกับผีร้ายว่า แต่เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก เพราะว่าการโจมตีจะไม่ปิดชีวิตของเจ้า แต่จะทำให้เจ้าได้รับบาดเจ็บเท่านั้น และท้ายที่สุดข้าจะไว้ชีวิตของเจ้า และควรเอาคัมภีร์ฝังมังกรออกมาให้ได้ก่อน ก็จะฆ่าเจ้าทีหลัง เขาได้จ้องมองออกไปทางหลินเทียน เสมือนว่าทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของเขาหมดแล้ว หลินเทียนได้ก้าวถอยออกไปด้วยใบหน้าที่ซีดลงยิ่งกว่าเก่า ทว่าตอนนี้เองที่มุมปากของเขาได้ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มชั่วร้าย เจ้าแน่ใจงั้นหรือว่าข้าอยู่ในกำมือของเจ้าแล้ว เขาได้กล่าวถามออกไป เจียงเหลาอานได้ตอบกลับไปว่า ข้าบอกแล้วว่าชะตากรรมของเจ้าถูกกำหนดออกมาแล้ว เขายังคงแสดงสีหน้าที่สุขุมออกมา เพราะว่าหลินเทียนจะเอาอะไรมาสู้กับพวกเขากัน งั้นหรือหลินเทียนได้เสียยิ้มออกมาก่อนพูดต่อว่า เสียใจด้วยนะ หลังจากพูดจบแล้ว ก็ปรากฏอักขระมากมายขึ้นกลางอากาศ ก่อนที่มันจะก่อตัวขึ้น เป็นข่ายอาคมสีเงินขึ้นทั้งสองข้าง นี่มันอะไรกัน ข่ายอาคมงั้นหรือ เป็นข่ายอาคม นี่มันคือข่ายอาคมสังหาร ไม่ใช่ข่ายอาคมสังหาร นี่มันแปลกมากๆ ได้ยินมาว่าเขาเป็นบรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่6นี่ นี่มัน ใบหน้าของหลายๆคนต่างก็พากันเปลี่ยนสีไปในทันที เจียงเหลาอานและคนอื่นๆเองก็ไม่ต่างกัน แต่ก็เหมือนกับคนอื่นๆ เพราะพวกเขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงจิตสังหารจากมัน ไม่รู้หรอกนะ ว่าเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ เสียงของเหลาอานได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ก่อนที่พื้นที่โดยรอบจะสั่นไหวอีกครั้ง และทำให้พลังทำลายล้างระเบิดขึ้นมาอย่างน่าสะพรึงกลัว ข้าจะให้ของขวัญกับพวกเจ้าไง หลินเทียนได้กล่าวพร้อมกับเสยยิ้มออกมา ณ ตอนนี้เขาไม่ได้ปะทะเข้ากับการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม ทว่าทั้งสองมือของเขากลับปกคลุมไปด้วยพลังวิญญาณสีเงินอันเข้มข้น และทำให้ข่ายอาคมทั้งสองเกิดการสั่นไหวอีกครั้ง ข่ายอาคมพลังเทวะ ขอบคุณมากๆ ที่พวกเจ้าสนับสนุนข้า หลังจากนั้นมือของเขาก็ได้ประสานเข้าหากัน ส่งผลให้ข่ายอาคมทั้งสองส่องสว่างขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมๆกับปรากฏตาประทับมังกร ที่ดูดซับพลังทั้งหมด พุ่งอัดเข้าใส่ผนึก ที่กำลังพันธนาการเส้นชีพจรนิรันดร์ทั้ง 12 เส้นที่อยู่ด้านใต้สำนักจินหยางเอาไว้ เกิดรอยปีแตกขึ้นจากรอบนอก พร้อมกับส่งผลให้พลังฉีอันหนาแน่นระเบิดออกมาไม่หยุดหย่อน นี่จึงทำให้ผู้คนโดยรอบต่างก็พากันตกตะลึงไปกับความหนาแน่นของพลังฉีนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน เป็นพลังฉีที่เข้มข้นจริงๆ นี่เขาทำอะไรลงไปกัน กลุ่มคนที่อยู่โดยรอบต่างก็พากันผงะไป ทว่าสีหน้าของเจียงเหลาอานที่อยู่ภายในที่แห่งนี้ถึงกับซีดลงอย่างรุนแรง เจ้าอาศัยพลังของพวกข้าช่วยทำลายผนึกเส้นชีพจรนิรันดร์งั้นหรือ เขาได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนด้วยสีหน้าที่ดูน่าเกลียดเป็นอย่างมาก พลางคิดว่าพวกเขาทั้งหมดกำลังถูกปั่นหัว แต่ว่าหลังจากนั้นใบหน้าของเขาก็ได้กลายเป็นเย็นเยือกขึ้นมาอีกครั้ง เจ้าคิดจะใช้พลังของมันสู้กับพวกเรางั้นหรือ คิดว่าตัวเองจะสามารถฝังพวกข้าทั้งหมดได้งั้นหรือ มันจะตลกไปหน่อยไหม โง่หรือเปล่า ด้วยระดับพลังของเจ้าในตอนนี้ ต่อให้มีเส้นชีพจรนิรันดร์ทั้ง 12 เส้น ก็ไม่สามารถต่อกรกับพวกเราได้อยู่ดี ผู้อาวุโสใหญ่ของสำนักจินหยางที่อยู่ที่นี่ พร้อมๆกับอาวุธเต๋าขั้นปลาย แถมยังมีผู้เชี่ยวชาญที่มาอย่างที่แห่งนี้อีกมากมาย ดังนั้นแม้ว่าหลินเทียนจะมีเส้นชีพจรนิรันดร์ทั้ง 12 เส้น แต่ก็ยังเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอยู่ดี ใครบอกกันว่าข้าจะใช้มันต่อสู้กับพวกเจ้า หลินเทียนได้กล่าวพร้อมกับแสยะยิ้มออกมา ผนึกโดยรอบเส้นชีพจรนิรันดร์แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ถึงขั้นที่เขาและพญานาคเองก็ยังไม่สามารถทำลายมันได้ จึงได้ยืมพลังจากคนเหล่านี้ เขาได้ใช้พลังของข่ายอาคมสังหารอนันตกาลที่อาศัยคริสตัลวิญญาณ และทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น แถมยังมีพลังทำลายล้างอันร้ายกาจของพญานาคที่คอยบีบบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามต้องช่วยกันรีดเร้นเอาพลังทั้งหมดของตัวเองออกมา ซึ่งเจียงเหลาอานที่อยู่ในหมู่ของพวกเขาเองก็ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดภายใต้เขตแดนเจ้าแห่งเต๋า และมีทั้งอาวุธเต๋าขั้นปลาย และกองกำลังผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์อีกมากมาย ซึ่งเมื่อถึงจุดที่เขารับมือไม่ไหวแล้ว จึงได้เปิดการทำงานของข่ายอาคม เพื่อประสานเข้ากับตาประทับของมังกร เพื่อดึงเอาพลังเหล่านี้ลงมาทำลายผนึกใต้พื้นโลก พลังทำลายของข่ายอาคมสังหารอนันตกาลที่อาศัยคริสตัลวิญญาณ ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋าถึงสองคน เจียงเหลาอาน อาวุธเต๋าขั้นปลาย และผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์อีกกว่า100 คนรวมเข้าด้วยกัน ก็ทำให้ไม่จำเป็นต้องอธิบายถึงความร้ายกาจของมันด้วยซ้ำ เขาได้ใช้พลังทั้งหมดเหล่านี้อัดกระแทกเข้าใส่ผนึกอย่างจัง แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่รอยปีแตก แต่มันก็เพียงพอแล้ว ในตอนนี้ตาประทับมังกรมากมายได้โอบล้อมเส้นชีพจรนิรันดร์เอาไว้ทั้งหมดอย่างรวดเร็ว และเขาก็ได้แต่จ้องมองออกไปทางเจียงเหลาอานและคนอื่นๆ พร้อมกับพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกว่า ข้าก็แค่คิดว่าจะระเบิดพวกมันน่ะ เมื่อได้ยินประโยคเช่นนี้ เจียงเหลาอานก็ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง นี่เจ้า พวกเรารีบหนีเร็ว เจียงเหลาอานได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง พร้อมทั้งรีบพุ่งถอยออกไปอย่างรวดเร็ว เพราะการระเบิดของเส้นชีพจรนิรันดร์กว่า 12 เส้นนั้น มันจะน่าสะพรึงขนาดไหนกัน คิดจะหนีงั้นหรือ สายไปแล้วล่ะ หลินเทียนได้แสยะยิ้มออกมา ก่อนจะปรากฏข่ายอาคมปิดกั้นพื้นที่มากมาย ขึ้นขวางกั้นการเคลื่อนที่ของพวกเขาเอาไว้ เขาและพญานาคเองก็ได้เตรียมการเอาไว้ก่อนแล้ว จึงทำให้พุ่งหายออกไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่ประสานมือเข้าหากัน พลางพูดออกมาว่า ข้าขอมอบของขวัญให้กับพวกเจ้าแล้วกัน ระเบิด บุ้ม หายนะอันใหญ่หลวงได้ถูกสร้างขึ้น เกิดการระเบิดอันรุนแรงที่หนาแน่นไปด้วยพลังทำลายล้างมหาศาลที่พวยพุ่งออกไปทั่วม่านฟ้า